เริ่มต้นของเราอยู่ที่โรงแรมม็อกซี่นะคะ
เรามีลายแทง
เราไปพระพรหมก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปพระแม่อุมา ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วกัน แล้วค่อยเดินข้ามไปฝั่งนี้
จุดแรกของทริปนะคะ จะไปไหว้ศาลพระพรหมที่หน้าเดอะมาร์เก็ตอยู่หน้าโรงแรมม็อกซี่เลย
ซึ่ง
เราไหว้ศาลพระพรหมหน้าโรงแรมม็อกซี่เสร็จแล้ว
อ่ะแล้วไปไหนต่อ
แล้วเราก็จะไปไหว้ศาลพระแม่อุมาเทวีกับศาลพระศิวะในบิ๊กซีราชดำริกันต่อ
โอเคเลย
ป้าหมู ดูตอหม้อลูก
ใช่ใช่เมื่อกี้เนี่ยซื้อพวงมาลัยคุณป้าใช่ปะแล้วป้าก็เล่าให้ฟังว่าหนูขอได้เจอคนดีๆนะผมมีเคสแบบขอพร แล้วอยากได้ฝรั่งแล้วทีนี้เจอฝรั่งที่หึง ต้องมาขอพรเอามาคืนพระแม่ด้วยอ่ะ เออ
จุดต่อไปเป็นพระศิวะในห้างบิ๊กซีอ่านวิธีการไหว้ตรงนี้จ้ะไหว้พระศิวะเสร็จก็มาขอสิ่งที่ต้องการที่หูน้องจากนั้นเราไปไหว้พระแม่อุมาเทวีที่หน้าห้างบิ๊กซีจ้า
จ้ะ จาก
ถ้ามาจากโรงแรมแล้วอยากไปไหว้พระแม่เกศรขึ้นสกายวอล์คข้างบนเลย
จากนั้นก็เดินไปที่ห้างเกสรวิลเลจขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็เดินตรงมาเลยป้ายสีม่วงบอกทางจ้าไหว้ศาลพระจัตุโลกบาลนั้นก็ไปต่อที่พระแม่
นี่ จาก
เราไปไหว้พระแม่กันจ้ะ
รัศมี
มาแก้บนแหละ น่าจะได้แล้วแหละ ก็มาแก้พระแม่ไว้ก่อนเผื่อจะได้ step ที่2ต่อไป
จุดที่มาขอแล้วบอกเลยยืนต่อหน้าพระแม่นะจ๊ะคราวที่แล้วมาขอพระแม่คือยืนตรงกลางเลยเรื่องนี้ฉันจะไม่ยอมใครต้องได้จ้ะจากนั้นก็ไปกันต่อที่พระนารายณ์ทรงสุบรรณโรงแรมอินเตอร์คอน
จ้ะ หน้า
จากนั้นเดินต่อไปที่หน้าห้างเกสรอมรินทร์เพื่อไปไหว้พระอินทร์จ้า จากนั้นเดินกันไปต่อที่ท้าวมหาพรหมเดินไหว้ทั้ง4ทิศเลยจ้าตรงนี้คนจีนมาขอพรกันเยอะ
ต้อง ตรง
เธอตั้งใจมาขออะไร
มาก
ขอเลขวันนี้เลย
โอ้โห จริงจังอ่ะ เออ
และคนจริงจังก็ถูกเสมอ จากนั้นก็เดินกลับไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ มาที่นี่ต้องมาไหว้พระตรีมูรติ
ไหว้พระตรีมูรติแล้ว เดี๋ยวไปไหว้พระพิฆเนศกันต่อจ้ะ
และที่สุดท้ายในทริปนี้ก็คือพระพิฆเนศ
คือเสร็จแล้วจ้ะทุกคน ภารกิจวันนี้
เราใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วก็มานอนพักขากันที่โรงแรมม็อกซี่จะไปต่อที่เยาวราช
เสร็จ แล้ว